สวัสดีและต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากห้องเทรดครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ และเพื่อนนักลงทุนทุกทุกท่านที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยครับ เช่นเคยครับ ทุกคลิปเราก็จะมีประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นใน ตลาดหุ้น โดยเฉพาะ เซ็ต ห้าสิบ ของเรามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง สัปดาห์นี้เป็นภาพรวมเลยนะครับ นำมาภาพรวมนะครับ สิ้นสุดสัปดาห์ล่าสุดที่ตลาดหุ้นไทยของเราเดินทางมาถึงนั่นคือ สิบสี่ เดือน เจ็ด ถูกไหมฮะ วันศุกร์ล่าสุด สิบสี่ เดือน เจ็ด หุ้นไทยบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เป็นการฟื้นตัวจากด้านล่างนะครับ แล้วก็มีประเด็นที่เราทราบอยู่แล้วว่ามีประเด็นเรื่องของการเมืองเข้ามาหนุนด้วยนะครับ จะดีต่อเนื่องยังไงก็แล้วแต่หรือไม่ก็ต้องไปติดตามกันดูนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หุ้น ห้าสิบ ตัวนะครับ ที่เรามอนิเตอร์อยู่ก็คืออ่าเพราะว่ามีการฟื้นตัวได้ดีนะครับ หลายๆตัวไปดูตัวอย่างสักเล็กน้อยครับ เอส ซี จี พี ครับฟื้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ อ่าฟื้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี ฟื้นตัวมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คอมเซเว่น สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ซี อาร์ ซี สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สวัสด์ ก็ สามเปอร์เซ็นต์ กว่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ไอ วี แอล พวกนี้ฟื้นนะครับ เจมาร์ท ฟื้นนะฮะ การฟื้นตัวของหุ้นแต่ละตัวก็ ก็ต้องไปดูใน รายละเอียดที่เป็นปลีกของแต่ละตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าฟื้นตัวจากด้านล่างที่เคยตกลงไปหรือฟื้นตัวจากแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นอยู่แล้วขึ้นต่ออย่างเงี้ยนะครับ มันการฟื้นตัวของหุ้น ก็จะแตกต่างกันนะครับ วันนี้นะฮะ ผมนำมาหุ้นที่ น่าสนใจในมิติของการเก็งกำไรมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าภาพรวมตลาดมันมันฟื้นตัวได้ดีนะครับ เป็นฟื้นตัวขึ้นมาแล้วมีโอกาสได้ฟื้นตัวต่อเนื่องไหม ถ้าฟื้นตัวต่อเนื่องหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจในมิติของเก็งกำไร อันนี้เอามาแชร์แล้ว เอามาแชร์แล้วเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ งั้นเราไปดูกราฟกันก่อนนะฮะ กราฟของดัชนีนะครับ สิ่งแรกที่เราทำตอนนี้คือเดี๋ยวไปเช็คกราฟของดัชนีก่อน นี่ฮะ กราฟของดัชนีเซ็ตหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนี่คือราคาปิดของสัปดาห์ล่าสุด นะครับ ก็ใครใช้ตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อย ก็ก็โอเคนะครับ มันขึ้นมากว่า สิบ จุด กว่า สิบเจ็ด จุด จากตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่ามันปิดเขียวแล้วปิดได้ดีนะครับ ปิดค่อนข้างได้ดีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นใน weekly ที่ผ่านๆมาเพราะว่าครับแรงขายมันชะลอลงดูจาก balance volume มันพบว่า แรงขายมันเบา แต่ขาแดงรอบเนี้ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยแดงสามลูกเนี่ย ไม่แรงขายมันเบา พอแรงขายเบาไปชะลอลงไปเสร็จแล้วก็มี แรงซื้อกลับเข้ามาในท้ายสัปดาห์นี้ก็เลยส่งขึ้นมา เพราะฉะนั้น balance volume ค่อนข้างได้ดีในระดับ weekly กรณีที่มีการฟื้นตัวเราคาดการณ์ได้ว่า มันอาจจะมีเขียวทั้งที่สองทั้งสามตามไหมตามขึ้นไปไหมอันนี้ย่อมคาดการณ์ได้ย่อมคาดการณ์ได้ไม่เหนือ ความ คาดการณ์อะไรนะครับ ทีนี้ไปดูภาพที่เป็น daily ประกบกันลองใช้กราฟ เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันจับตลาดดู จะพบอย่างนี้ฮะมันก็เป็นแนวโน้มขาลงมาเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ตั้งแต่ต้นปีก็ว่ากันไป ลงมาล่าสุดก็ยังไม่ข้ามเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ถ้าใช้จับกับตลาดเหมือนกับตัวหุ้นทั่วไป จะพบว่ามันยังไม่ขึ้นนะครับมันเป็น bearish อยู่ ถ้าดูเครื่องมืออื่นๆ ประกอบเป็นอย่างไรบ้าง เช่น อาร์ เอส ไอ ส่งมาที่ ห้าสิบสอง บอกว่าโมเมนตัมรอบนี้เอ้ยเริ่มดูดีขึ้นนะ เพราะว่า ค่า อาร์ เอส ไอ มันส่งเกินมา ห้าสิบ เกิน ห้าสิบ แล้วเกินครึ่งทางแล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาได้ หกสิบเจ็ดสิบ แปลว่าความแข็งแรงระยะสั้นรอบนี้มันจะดีขึ้นนะครับ balance volume ของระระดับ daily มันก็ สอดคล้องมากับ balance volume ของ week ว่าแรงขายมันชะลอตัวนะครับรอแค่แรงซื้อเข้ามานี่ฮะนี่คือภาพรวมของเซตภาพรวมนะครับ ส่วนเซ็ตห้าสิบของเราก็ ก็จะไม่ต่างกันนะครับ ภาพคล้ายๆกัน เพราะมัน เสมือนว่าเป็นตัวแทน ภาพของเซ็ตห้าสิบ ทำได้ดีก็คือว่าเซ็ตสิบมันข้ามเส้น ห้าสิบ วันของตัวเองขึ้นไปได้อ่าตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนั่นแปลว่าเซ็ตห้าสิบกับหุ้นใหญ่ ห้าสิบ ตัว หุ้นใหญ่ชั้นดี ห้าสิบ ตัว มีแรงซื้อเข้ามานะครับ แต่ถ้าเมื่อเทียบกับเซ็ต เองนะครับเซ็ตรวมเองมัน weight เยอะพอ weight เยอะมันมีหุ้นเล็กหุ้นน้อยเยอะ การเคลื่อนตัวก็อาจจะช้ากว่า แต่แต่ครับเซ็ตห้าสิบรอบนี้นะครับในระยะ daily นะฮะ มันมีการข้ามเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันของของดัชนีตัวเองได้ แล้วก็ค่า อาร์ เอส ไอ สูงขึ้นมาที่เกือบเกือบหกสิบ เห็นไหมฮะ มันดีกว่าเซตรวมนะครับ นั้นแปลว่าเม็ดเงินหรือว่าความแข็งแรงของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ รอบนี้ทำได้ดี ก็คือส่งขึ้นมาเกิน ห้าสิบ แล้วก็มาแตะแถวๆหกสิบ แล้ว เพราะนั้นมันมีรันเวย์หรือมีช่องวิ่งอีก หกสิบ ไป เจ็ดสิบ ตรงนี้มันสามารถวิ่งขึ้นไปได้อีก นะฮะ มันจะทำให้โมเมนตัมมันแข็งแรงขึ้น Weekly ของดัชนีเซ็ตห้าสิบแต่เพราะว่า เก้าร้อยสามสิบเจ็ด คือราคาปิดของศุกร์ที่ผ่านมา ถูกไหมครับ การปิดลักษณะนี้ครับ เราย่อมคาดการณ์ได้ว่านะฮะ มันมีโอกาสที่จะฟื้นตัวต่อเนื่องเป็นแท่งที่เขียวที่ สอง ที่ สาม ได้ไหม อันนี้คาดการณ์ได้นะครับ คาดการณ์ได้นะฮะ เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเฮ้ยบรรยากาศมันดีแบบเนี้ย นะครับ การที่จะไปรอซื้อหุ้นด้านล่างนะ ตลาดมันฟื้นกลับขึ้นมาแล้วเนี่ย หุ้นด้านล่างก็ก็ก็คือเป็น ก็คือการรอซื้อหุ้นถูกจากแรงขายหนักๆแบบนี้มันจะชะลอตัวแล้วก็เกิดจะไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ นี่มันจะมีหุ้นที่ฟื้นตัวนะครับ หุ้นที่ฟื้นตัว ตลาดกับภาวะตลาดแบบนี้ที่มันเริ่มจะฟื้นตัวนะครับ หุ้นที่โดดเด่นในมิติของเก็งกำไรจะน่าสนใจขึ้น อย่างนี้ดีกว่า ทีนี้เราไปดูว่าสัปดาห์ที่จะถึงอาทิตย์หน้าเนี่ยมันมีตัวไหนที่ในมิติของเก็งกำไรนะคำว่าเก็งกำไรคือซื้อแพงก็ได้แล้วขายแพงกว่านะครับ เพราะโทนตลาดมันมาตลาดมันมามันนั้นการเก็งกำไรมันก็จะดู เขาเรียกดูดูดีขึ้นนะครับ ดูมีภาษีขึ้น ไปดูหุ้นที่น่าสนใจในมิติของเก็งกำไรบ้างใน กลุ่มของ เซ็ต ห้าสิบ ของเรานะครับ ไปดูตัวแรกครับ ปตท อ่าปตทเป็นไงฮะ ปตทเนี่ยมันย่ำอยู่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สัก หลายสัปดาห์แล้วนะซ้ายซ้ายนี่เป็นกราฟของ weekly นะ กราฟของสัปดาห์ สัปดาห์ แล้วมันก็ขึ้นมาสามอ่าสองสัปดาห์ละสามสัปดาห์ขึ้นมา ล่าสุดปิดที่ สามสิบห้า ของ week นะครับแปลว่าปตทเนี่ยโมเมนตัมค่อนข้างดีรอบนี้ใครที่ตามอยู่จะพบว่าถ้าซื้อหุ้นได้มันมีกำไรแล้วนะจาก สามสิบเอ็ด มา สามสิบห้า มัน สี่ บาทแล้วมันรวมๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆละ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้ว กำไรอะกำไรอยู่ในมือสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้ามีหุ้นก็ก็ดูดูเขาเรียกว่าล็อกล็อกกำไรคุณจะ trailing ก็ได้นะครับแล้วก็ประคองตัวไปกับค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบวันก็ได้ในระยะสั้นประคองตัวไปถ้าไม่มีสัญญาณ ขายหนักๆก็อาจจะถือหุ้นต่อไปได้สำหรับคนที่ต้องการถือส่วนคนที่พอใจกำไรจุดที่ง่ายที่สุดในการขายก็คือพอใจกำไรก็ขายนะฮะกับตลาดที่เราประเมินแล้วว่ารอบนี้มันมีการฟื้นแล้วก็ใช้จังหวะตลาดแบบนี้ในการลินขายทำอะไรออกไปอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะในมิติของ ของหุ้นนะครับ อ่านี่ปตทที่โดดเด่นนะส่วนคนที่บอกว่าไม่มีปตทแล้วจะซื้อได้ไหมต้องรอนะครับการ follow up ปตทมัน follow ได้สองแบบคือท่านจะเล่นแบบ follow แล้วเบียดระหว่างวันท่านต้องใช้กราฟที่มันเป็นรายชั่วโมงเข้าไปเบียด แล้วคนที่เล่นแบบนี้ได้ต้องเป็นคนที่ตัดสินใจระหว่างชั่วโมงได้ดีเช่นไม่มาคุณต้องคืนนะเพราะว่าคุณกำลังยืนอยู่บนที่สูงถูกไหมฮะดังนั้นสิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับการรอที่จะซื้อหุ้นปตทคือต้องรอให้อ่อนตัวลงมา ไม่ว่าจะเป็นเส้นยี่สิบวันก็ดีหรือว่าห้าสิบวันก็ได้นะครับเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นท่านก็ไปซื้อเมื่อนั้นนะฮะแต่คนที่บอกว่ารอไม่ไหวใจด่วนเพราะว่าตลาดมันดีแล้วเนี่ยอยากได้ปตทเอาไงดีท่านต้องใช้รายชั่วโมงเข้าไปจับ ถ้าท่านจับด้วยรายชั่วโมงการตัดสินใจของท่านจะต้องทำให้มันกระชับ กระชั้นขึ้นเช่นซื้อแล้ว การ trading ของท่านต้องชัดเจนว่าท่านจะขายตรงไหนและ stop ตรงไหนเพราะว่ามันเป็นการ trading รายชั่วโมงนะครับการเข้าไปเสี่ยงนั้นไม่ใช่ว่าไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ปตทอาจจะขึ้นจากจุดนี้ต่อเนื่องไปอีกก็ได้การที่เราไม่มีหุ้นแล้วอยากจะเข้าไป bet เพื่อเก็งกำไรท่านต้องตัดสินใจให้กระชั้นขึ้นเช่น ได้หุ้นเช้าบ่ายดีหน่อยก็ท่านอยากพอใจท่านก็ล็อกกำไรก็ขายไปหรือได้วันนี้พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ดีท่านก็ต้องขายคือรอบทำอะไรท่านต้องเร็วขึ้นนะการไปกอดหุ้นบนที่สูงไม่น่าไม่ไม่ไม่เหมาะที่จะทำแบบนั้นนี่นะประมาณนี้ ตัวถัดไป เอส ซี บี นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ประคองตัวเป็น sideway ขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ อ่า เอส ซี บี ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ รอบที่ผ่านมาก็มีการถอยลงไปนะครับแถวๆร้อยห้าร้อยร้อยสี่ร้อยห้าก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมา รอบนี้ เอส ซี บี ไม่เด่นเหมือนปตท ที่ไม่เด่นเพราะว่าราคาไม่ได้ปิดที่ตรง high ถูกไหมครับ อ่าไม่ได้ปิดที่ตรง high นะครับ ก็ เป็นไปได้แหละ สมมติถ้ามีแรงซื้อกลับเข้ามาก็อาจจะเกิดแท่งเขียวใน week ถัดไป ก็จะทำให้ราคาเกินขึ้นไป ร้อยเก้า ร้อยสิบ แต่ที่ผ่านมามันไปตาย ร้อยเก้า ร้อยสิบ นี่ฮะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วแรงซื้อกลับเข้ามารอบนี้มัน มันก็ มันก็ไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะกลับไปเกินร้อยเก้าร้อยสิบนะครับ ค่า อาร์ เอส ไอ ของ เอส ซี บี ส่งมาที่ ห้าสิบสี่ อยู่ระดับกลางๆนะครับ อยู่ระดับกลางๆ balance volume ก็เป็นไปในทิศทางครับ convergence คือไปในทิศทางเดียวกัน คือตั้งแต่ที่เขาเริ่มฟื้นตัวจากร้อยหนึ่งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้ว รอบนี้ขึ้นมา ประมาณจะสิบบาทแล้วนะก็รวมๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะ คนที่มีหุ้นอยู่ ดูแล้วกำไรนะครับ กับภาวะตลาดที่เอื้อ คนที่ไม่มีนะครับ เท่าที่ ตรวจสอบจากกราฟระยะสั้นนะฮะ เอส ซี บี ก็ตอบสนองได้ดีที่บริเวณเส้น ห้าสิบ วัน หรือใต้กว่าใต้เส้น ห้าสิบ วันลงไปนะครับ ถ้าท่านจะซื้อท่านต้องรอบริเวณนั้น จะปลอดภัยกว่าอย่างนี้ฮะ นะครับตัวถัดไปครับที่เด่นๆใน สัปดาห์ที่จะถึงนะครับ ก็คือสผตลาดดีสผเป็นไงนะครับสผก็มีการฟื้นตัวมาปิด หนึ่งห้าแปดจุดห้าศูนย์ สวยครับสผรอบนี้สวยนะฮะ คนที่มีสผแล้วเก็บมาแล้วนะครับ สนใจที่เก็งเก็บมาแล้ว สมมติมีหุ้นมาแล้วนะครับ จริงๆการมีสผเนี่ยมันต้องมีในโหมดของการเก็บ เก็บ long term นะ เพราะตอนนั้นสผไม่ได้อยู่ในธีมเก็งกำไรอะ คำว่าไม่ได้อยู่ในธีมเก็งกำไรคือหุ้นโครงสร้างของหุ้นไม่ได้อยู่บนเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน คือไม่ได้เขียวแบบเนี้ย เนี่ยมันเริ่มเขียวมาประมาณสัปดาห์นี้แหละ มันเขียวได้ มันเริ่มไต่ระดับขึ้นมา ทีนี้มันจะเข้าโหมดของหุ้นที่น่าสนใจในการเก็งกำไรสัปดาห์ถัดไปทันที เพราะว่ามันอยู่บน โซนที่เหมาะสมแล้วสำหรับการเก็งกำไร การเก็งกำไรสผเช่นกันครับ ต้องรอให้มีการถอยลงมานะครับ อาจจะเป็นเส้น สิบ วัน ยี่สิบ วัน ห้าสิบ วันก็แล้วแต่นะครับ ใช้เกณฑ์แบบนี้ หรือท่านมีเกณฑ์อื่นที่ดีกว่า มีประสิทธิภาพดีกว่าตามแนวทางท่านท่านก็ใช้ แต่ว่ามันน่าสนใจแล้วสผนะครับ ที่จะ trading เนี่ยในเชิงของ trading นะครับ แล้วก็ส่วนท่านที่ มีหุ้นนะมีหุ้นอยู่นะครับ การขายหุ้นเมื่อมีกำไร สิ่งที่ทำง่ายที่สุดคือขายเมื่อพอใจพอใจขายนะครับ ตลาดจังหวะแบบนี้ท่านขายได้เพื่อรอซื้อใหม่ก็ทำได้เช่นกันนะฮะประมาณนี้นะฮะ นี่คือตัวที่เด่นๆนะในสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกตัวหนึ่งเป็น Advance นะครับหุ้นใหญ่ อ่า Advance Advance ปิดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ดีครับสองสองสอง นะครับ Advance รอบนี้ฟื้นตัวขึ้นมานะครับจากใต้สองร้อยนะครับอ่าเห็นไหมถ้าใครที่มีหุ้นตัวนี้ใต้สองร้อยแปลว่ารอบนี้กำไรอยู่ในมือละสำหรับคนที่ตามรอบนี้ แต่คนที่เก็งกำไรนะครับเก็งกำไรนะฮะคนที่เก็งกำไรการที่จะเบียดเข้า Advance นะครับ คือผมมองว่าหุ้นตัวนี้มันเป็นเป็นหุ้นที่น่าสนใจอ่าโอกาสลงนะโอกาสที่จะลงเนี่ย ให้ซื้อระยะสั้นเนี่ยก็จะน้อยนิดนึง ถ้าสนใจจริงๆก็ถ้าถ้าจะเบียดระหว่างชั่วโมงระหว่างวันนะฮะสมมุติไม่มีหุ้นตัวนี้อยู่ก็ใช้กราฟที่เป็นพวกกราฟที่มันสั้นขึ้น อย่างเช่นรายชั่วโมงเนี่ยเข้าไปจับดู รายชั่วโมงแปลว่าท่านอาจจะซื้อในชั่วโมงแรกของช่วงเช้าได้ แล้วหุ้นกลับดีขึ้นในช่วงบ่ายเนี่ย นี่คือกรอบของการเก็งกำไรในในมิติของไทม์ไลน์มิติของเวลา นะแต่ท่านไปถ้าท่านซื้อได้แล้วท่านไปกอดอย่างเงี้ยบนที่สูงแบบเนี้ยเวลาหุ้นมันย่อระหว่างวันต่อวันมันย่อลงอ่ะท่านจะติดดอยด้านบนแบบนี้ฮะ ดังนั้นเก็งกำไรทำได้นะครับการเบียดเข้าระหว่างวันทำได้แต่ท่านต้องมีจุดที่มัน protect ตัวเองเช่นท่านต้อง stop loss ช่วยอ่ะ นะครับแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับก็ลองประเมินดูว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่จะทำแบบนั้นนะครับทิศทางของกวานครับก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ค่า อาร์ เอส ไอ สูงขึ้นมาก็ระดับเจ็ดสิบก็กำลัง bullish เลยนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้ ราคามันขึ้นมาเกินสองร้อยยี่สิบแล้วนะครับเกินมาสองร้อยยี่สิบปกติแล้วเนี่ยค่า อาร์ เอส ไอ ส่งมาเกินเจ็ดสิบก็ก็ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งลักษณะจะประมาณนี้นะฮะ ส่วนคนที่รอสวยๆรอย่อก็คล้ายๆกันหุ้นใหญ่รออ่อนตัวลงมาไม่ว่าจะเป็นสิบวันยี่สิบวันห้าสิบวันก็แล้วแต่พวกนี้ฮะเห็นไหมฮะที่ผ่านมามันตอบสนองจุดไหนได้ดีแล้วก็โฟกัสที่จุดนั้นเห็นไหมมันลงมาที่ห้าสิบวัน แล้วตอบสนองได้ดีบนแนวโน้มที่กำลังเป็นอยู่ จุดนั้นแหละจุดที่เราน่าสนใจที่จะรอนะฮะอ่าโอเคอีกตัวหนึ่งนะครับนี้ไปดูหุ้นที่ กลางค่อนข้างค่อนข้างมาทางใหญ่บ้างที่น่าสนใจสักตัวสองตัวที่ผ่านมา ตัวหนึ่งที่เห็นก็จะเป็นวา วาเป็นแนวโน้มขาขึ้น ถูกไหมใช่ค่ะเป็นแนวโน้มขาขึ้นเห็นไหมค่าเฉลี่ยห้าสิบวันประคองตัวเขามาได้เรื่อยๆมีหลุดช่วงสองช่วงหลุดก็ดึงกลับขึ้นมาได้ มีตัวนี้อยู่กำไรอยู่ในมือแน่นอน นะครับท่านที่มีรอบระยะประมาณสักย้อนไปสัก ปีนี้ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมาใครมีวาอยู่มีกำไร มีกำไร สิ่งที่ง่ายสุดคือ ล็อกกำไร อ่ะก็หาจุดที่ ล็อกกำไรของตัวเองเช่น trailing ตัวเองไม่ว่าจะเป็นสิบวันระยะสั้นหลุดสิบวันท่านก็อาจจะล็อกกำไรลักษณะนี้แล้วก็รอจังหวะการซื้อนะครับการเก็งกำไรวาลายเขาเรียกว่าเบียดเข้ารายชั่วโมง ค่อนข้างจะทำได้ยากเพราะหุ้นสวิงน้อยนะครับเพียงแต่ว่ารักษาโมเมนตัมได้ดีแค่นั้นเองแบบวันต่อวันเพราะฉะนั้นการเข้าซื้อวามองว่าต้องให้มีการพักตัวในระดับวันต่อวัน นะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งนิดนึงนะครับนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ โมเมนตัมรอบนี้ สวยนะครับ อีกตัวหนึ่งหุ้นใหญ่ กลางใหญ่ก็จะเป็น เค ที บี อ่า เค ที บี รอบนี้ประคองตัวบนเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันได้ดีแล้วนะฮะ นะเห็นไหมฮะรอบนี้มีขึ้นมาครับมีเทรอบหนึ่งมา จุดที่ตอบสนองได้ดีของ เค ที บี คือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน นะครับใช้จุดนี้เป็นจุดรับก็ได้รอบนี้ถ้ามีถอยลงมาถามว่าถ้าไม่มีจะเล่นเก็งกำไรได้ไหมนะครับ และมองว่าไปดูหุ้นที่ ไปดูหน้างานแล้วก็ไปดูหุ้นที่ หุ้นขนาดใหญ่นะไม่ว่าจะเป็น Advance หรือว่าปตทพวกเนี้ย นะในระหว่างวันผมว่าน่าจะ Active ได้ดี คือคือ เค ที บี อ่ะการ move ภายในวันเท่าที่ดูอ่ะ โอกาสของมันอ่ะ ผมว่ามันทำได้ลำบากนะและคล้ายๆตัวตัววาก็คือต้องใช้ day ต่อ day วันต่อวันนะฮะว่ารอบไหนมีการกระแทกลงมาตั้งแต่ห้าสิบวันท่านก็รับ แล้วก็เอาขึ้นไปขาย จะดูดีกว่าเนี่ยฮะดูลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ shoot ขึ้นมาจากจากด้านล่างสวยๆสักตัวหนึ่งสักสักสองตัวนะดูหน่อย ก็จะมี InTouch เราไปดู InTouch นะฮะนี่ฮะ InTouch สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ปิดที่ เจ็ดสิบห้าจุดสองห้า นะครับ ดูจาก InTouch ก็เป็นการย่ำนะครับ ย่ำเป็นพยายามเป็น sideway up อยู่ในระดับ weekly และขณะนี้อยู่ มีแดงมีเขียวนะฮะ ภาพจะก็คือลงซื้อขึ้นก็ขายครับ แต่รอบนี้มันอยู่ตรงกลางๆนี่ฮะ เจ็ดสิบห้า อยู่ตรงกลาง เพราะนั้นใครมีอยู่ก็ต้องขึ้นขาย ส่วนใครไม่มีอยากมีของอยากเล่นท่านก็ต้องเบียดรายชั่วโมง ก็ไปดูว่าต้นสัปดาห์หน้าท่านจะหาจุดเบียดได้ไหมในรายชั่วโมง เช่นมันย่อลงมาในเกณฑ์ที่น่าสนใจ เช่นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ท่านก็ลองไปจับดูนะฮะ นี่คือภาพรวม หุ้นตัวอย่างที่น่าสนใจกับโมเมนตัมตลาดรอบนี้ที่ฟื้นตัว มองว่ายังเป็นฟื้นตัวระยะสั้นอยู่ เพียงแต่ว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าราคา week ต่อ week นะครับดัชนี week ต่อ week เริ่มดูดีขึ้นนะฮะจึงทำให้โอกาสของการเก็งกำไรมันเปิดมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่รอซื้อหุ้นถูกมันไม่มีแล้วล่ะ เพราะว่าตลาดมันฟื้น ไม่มีใครอยากขายของถูกแล้ว เพราะฉะนั้นทั้ง switch mode มาที่เก็งกำไรได้ไหม ถ้า switch mode มาที่เก็งกำไร ท่านต้องหาตัวเลือกที่ที่น่าสนใจที่แข็งแรงนะฮะ เหมือนที่เล่ามานะครับ ก็ทบทวนสรุปคร่าวๆอย่างนี้ มันมีปตท เอส ซี บี สผ Advance ประมาณเนี้ยว่า เค ที บี InTouch พวกเนี้ยจริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับ แต่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังว่าโครงสร้างราคาแบบเนี้ยเป็นหุ้นที่น่าสนใจในมิติของเก็งกำไรระยะสั้นรอบนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ลงทุนอย่างมีความสุขกับตลาดหุ้นไทยในทุกๆวันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ